วันนี้เรามาทำความรู้จักกับบริษัทประกันภัยที่ใหญ่ที่สุดอันดับสองของโลกกันนะคะ ซึ่งเป็นบริษัทสัญชาติจีนที่ชื่อว่า PingAnInsurance ค่ะ โดย PingAnInsurance นั้นเป็นบริษัทที่มีเบี้ยประกันภัยสุทธิมากที่สุดอันดับสองของโลกรองจาก United Health Group ของสหรัฐอเมริกาเท่านั้นนะคะ และ PingAnInsurance นะคะยังติดอันดับที่ ยี่สิบเก้า ของ Fortune Global ห้าร้อย และอันดับที่ เจ็ด ของ Forbes Global สองพัน อีกด้วยค่ะ ผิงอันเนี่ยเป็นภาษาจีนนะคะ แปลว่า safe and well หรือว่าปลอดภัยและเป็นสุขนะคะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วคนจีนเวลาเจอกันเนี่ยเขาจะชอบพูดตอนทิ้งท้ายนะคะว่าผิงอันนะคะ ก็แปลว่าขอให้โชคดีปลอดภัยเป็นต้น อย่างไรก็ตามตัวผิงอันเองนะคะ ถือว่าเป็นบริษัทที่ให้บริการการเงินครบวงจรทีเดียวนะคะ เขามีลูกค้ารายบุคคล สองร้อย ล้านรายค่ะ แล้วก็มีผู้ใช้บริการทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยกว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านคนด้วยกันนะคะ นอกจากนี้เขายังมีหลากหลายธุรกิจค่ะ อย่างเช่นประกันธุรกิจการบริหารเงินนะคะ หรือแม้แต่ธุรกิจด้านสุขภาพอย่าง Healthcare โดยมีบริษัทลูกหลายบริษัททีเดียวค่ะ อย่างเช่น Lufax Holding นะคะ ที่ให้บริการด้านความมั่งคั่งหรือว่า Wealth Management นะคะ รวมถึง One Connect ที่ให้บริการด้านการเงินแบบเต็มรูปแบบ ส่วนบริษัทที่ให้บริการด้านสุขภาพแบบครบวงจรนะคะ ก็มีทั้ง Good Doctor รวมถึง Healthcare Tech ด้วยค่ะ สำหรับ PingAnInsurance นะคะ เขาใช้คอนเซปต์ของ Business Model อยู่ สาม คำด้วยกันค่ะ ก็คือ One Customer Multiple Products และ One Stop Service นะคะ นั่นก็แปลว่าเขามีลูกค้า หนึ่ง ราย สามารถใช้ได้หลากหลายผลิตภัณฑ์ และด้วยการบริการที่ครบวงจรค่ะ สิ่งที่ทำให้ PingAnInsurance เติบโตแล้วก็น่าสนใจนะคะ มีหลายมิติด้วยกันค่ะ หนึ่ง คือเขามี positioning ที่ดีในตลาดนะคะ เป็นผู้นำในธุรกิจประกันสุขภาพทีเดียวค่ะ โดยประกันสุขภาพของเขาเองนะคะ ก็ถือว่ามีกำไรสูงที่สุดนะคะ และที่สำคัญตอนนี้คนจีนเนี่ยทำประกันเพียงแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ ของประชากรเท่านั้น ซึ่งถือว่ายังน้อยมาก มีโอกาสเติบโตได้อีกมาก สาม คือเขามีธุรกิจที่ไม่ใช่ประกันด้วยนะคะ และ สี่ คือเขาใช้เทคโนโลยีเข้ามาผสมผสานแล้วก็ทำให้การให้บริการนั้นครบวงจรมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่ว่าก็ไม่ง่ายนะคะ เพราะว่าตอนนี้คู่แข่งตัวใหญ่ๆของ PingAnInsurance ก็คือ สอง แบรนด์ที่พูดชื่อไปหลายคนก็รู้จักกันดีอย่างเช่น Alibaba และ Tencent ที่เข้ามาทำธุรกิจนายหน้าเป็นตัวแทนขายประกันเช่นกันค่ะ